มาดูท่ากระดานนะครับ สูงประมาณ4 เซนนะครับ มาดูฐานก็ประมาณ 2.5 นะครับ มาลองดูบนฝ่ามือนะครับ นะฮะ มานี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง จะมีรอยบุ๋มๆอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ย ด้านข้าง นี่นะครับ ท่ากระดานกรุศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับ ไขสนิมแดงขึ้นคุมทั้งองค์เลยนะครับ สวัสดีครับ